นวัตกรรมบอร์ดเกม MathQuest Junior เพื่อส่งเสริมทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย นำเสนอโดย นางสาวอธิชาเพี้ยนศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านยางระหง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต1ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย มีเป้าหมายเพื่อเตรียมความพร้อมและวางรากฐานที่ดีให้แก่เด็ก โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ พัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์และจิตใจ สังคม และสติปัญญา ทั้งนี้เนื่องจากช่วงปฐมวัย เป็นช่วงที่พัฒนาการในทุกด้านเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีความสำคัญที่สุดในชีวิต การเตรียมพื้นฐานที่เหมาะสมในช่วงวัยนี้ จะช่วยให้เด็กเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ การจัดการศึกษาในวัยนี้จึงควรออกแบบให้เหมาะสมกับช่วงวัย โดยเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ผ่านกิจกรรมการสำรวจ ทดลอง เล่น และค้นพบสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง ส่งเสริมให้เด็กพัฒนาทักษะการคิด แก้ปัญหา การตัดสินใจ และการใช้ภาษาเพื่อสื่อสาร มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ในการจัดทำนวัตกรรมบอร์ดเกม MathQuest Junior นวัตกรรมนี้ได้รับการพัฒนาจากผลงาน การส่งเสริมทักษะการวางแผน และจัดระบบดำเนินการ โดยการใช้กิจกรรมวิทยาการคำนวณ Unplug Coding ของตัวดิฉันเอง ซึ่งได้รับข้อเสนอแนะในการพัฒนานวัตกรรม ให้มีประสิทธิภาพในการจัดการศึกษา ให้แก่นักเรียนในระดับชั้นปฐมวัยให้ดียิ่งขึ้น ดิฉันจึงได้ทำการต่อยอดและสร้างนวัตกรรม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และสามารถพัฒนาเด็กนักเรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดทำนวัตกรรมในครั้งนี้ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง แนวคิดการเรียนรู้ผ่านการเล่น Play-based Learning การเรียนรู้ผ่านการเล่น เป็นแนวทางการเรียนการสอนที่เน้นการใช้กิจกรรม และการเล่นเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก โดยการเล่นไม่ได้มีเพียงแค่สนุกสนาน แต่ยังช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ ทางด้านการคิด การแก้ปัญหา การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ หลักการสำคัญของ Play-based Learning ได้แก่ 1. การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง 2. การพัฒนาทักษะด้านสังคมและอารมณ์ 3. การพัฒนาทักษะทางปัญญา 4. การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และ 5. การเรียนรู้ในบริบทของตัวเอง การพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย ได้แก่ ทักษะการสังเกต ทักษะการจัดหรือแยกประเภทของสิ่งต่างๆ ทักษะการเปรียบเทียบ ทักษะการจัดลำดับ ทักษะการวัด ทักษะการนับ และทักษะการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องขนาด รูปร่าง รูปทรง
ซึ่งนวัตกรรมบอร์ดเกม MathQuest Junior จะช่วยในเรื่องของการนับและการใช้ตัวเลข จากการเดินตามช่องต่างๆ จะช่วยให้เด็กได้ฝึกการนับตัวเลข การเพิ่มหรือลบตัวเลขตามที่กำหนดในเกม เช่น การเดินไปข้างหน้า หรือการเดินถอยหลัง การใช้เหตุผลและการแก้ปัญหา ซึ่งในเกมจะมีอุปสรรคให้เด็กต้องก้าวผ่านไป เด็กๆต้องใช้กลยุทธ์ในการวางแผน จะช่วยให้เด็กๆฝึกการคิดเชิงคณิตศาสตร์ และการตัดสินใจในการแก้ปัญหาต่างๆ อย่างมีเหตุผล การเรียนรู้แนวคิดของเวลา ในการเล่นเกมจะต้องมีเวลากำหนดในการทำภารกิจ หรือเกมที่ต้องคำนึงถึงลำดับในการทำงาน ช่วยให้เด็กๆเข้าใจแนวคิดของเวลา เช่นการเรียนรู้ลำดับขั้นตอน และความสัมพันธ์ระหว่างเวลา ซึ่งการใช้บอร์ดเกมในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ไม่เพียงแต่ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านการเล่นสนุก แต่ยังช่วยให้พวกเขาพัฒนาทักษะการคิดเชิงคณิตศาสตร์ในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาความสามารถทางคณิตศาสตร์ในอนาคต
วัตถุประสงค์ของการสร้างนวัตกรรม 1. เพื่อช่วยพัฒนาและเสริมสร้างทักษะทางคณิตศาสตร์เบื้องต้นสำหรับเด็กปฐมวัย 2. เพื่อฝึกฝนการคิดอย่างมีเหตุผล ความละเอียดรอบคอบ และการแก้ปัญหาเบื้องต้นผ่านสถานการณ์จำลองในเกม 3. เพื่อเชื่อมโยงเนื้อหาคณิตศาสตร์เข้ากับการเรียนรู้ด้านอื่น ๆ เช่น การพัฒนาภาษา การเคลื่อนไหว และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ขั้นตอนการดำเนินงานและออกแบบนวัตกรรม 1. ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 เพื่อออกแบบนวัตกรรมที่สอดคล้องกับช่วงวัยของเด็กปฐมวัย 2. ศึกษาตัวอย่างนวัตกรรมโดยใช้กิจกรรมการเล่นเกม เพื่อฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย 3. ออกแบบสื่อพัฒนาบอร์ดเกม เพื่อฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย 4. จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามที่ได้ออกแบบไว้ 5. นำสื่อนวัตกรรมที่ได้ไปทดลองและนำมาปรับปรุงพัฒนาบอร์ดเกม เพื่อฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยให้น่าสนใจ เข้าใจง่าย และเด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และ 6. นำผลสะท้อนในการใช้นวัตกรรม บันทึก ข้อมูลในระบบสารสนเทศผลการพัฒนาทางการเรียน เพื่อประเมินการเรียนรู้ นำข้อมูลที่ได้พัฒนาผลการเรียนรู้ให้เด็กบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ ประโยชน์ที่ได้รับและผลสำเร็จของนวัตกรรม 1. เด็กปฐมวัยสามารถเรียนรู้แนวคิดทางคณิตศาสตร์ เช่น การนับจำนวน การเรียงลำดับ การเปรียบเทียบ และการแก้โจทย์ง่ายๆ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการเรียนในระดับที่สูงขึ้น 2. การพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีเหตุผล บอร์ดเกมช่วยให้เด็กฝึกคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และวางแผนอย่างเป็นระบบ 3. การเรียนรู้การเล่นร่วมกับผู้อื่น ฝึกการรอคอย การแบ่งปัน และการสื่อสาร ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคม 4. บูรณาการพัฒนาการรอบด้านของเด็ก บอร์ดเกมช่วยพัฒนาทั้งด้านสติปัญญา อารมณ์ สังคม และการเคลื่อนไหว ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางพัฒนาการของเด็กปฐมวัย 5. นวัตกรรมบอร์ดเกมสามารถใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ต่อเนื่อง และปรับใช้ได้กับเด็กในหลากหลายบริบท